ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้ มาส่งงานนะครับ ประกับ Norinco สองหนึ่งสาม บี เก้า มม นะครับ หรือ Norinco สองหนึ่งสาม ก็ได้นะครับ เพราะว่า ตำแหน่งเนี่ยน็อตเนี่ย มันจะเหมือนกันนะครับผม ก็รายละเอียดใต้เมมนะครับราคา อ่านี้ให้มาดู detail นะครับ สีนี้เนี่ยผมทำแค่สีเดียวนะครับ วัสดุเป็นโพลิเมอร์ จี สิบ นะครับ เป็นพลาสติกที่ แข็งมากนะครับสั่ง นำเข้าจากต่างประเทศนะครับแล้วเอามากัดงาน CNC นะครับผม ประกับเนี่ยก็จะเป็นคู่ นะครับ แถมน็อตให้ นะครับแล้วก็ตัว ตัวนี้ให้หนึ่งอันนะครับนะฮะ ก็ก็อย่างที่เห็นนะรายละเอียดฮะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับใส่แล้วเป็นยังไงนะครับอันนี้รีวิวส่งงานนะครับผม ที่มีร่องอันนี้ไว้ ปัญหาก็คือว่า เวลาปลดแม็กเนี่ยนะฮะของ Norinco นะครับ มันปุ่มเล็กมากนะครับก็เลยแบบ อ่าเขาเรียกว่า ขึ้น ขึ้นขึ้นร่องนี้เอาไว้นะครับให้มันปลดได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหลบ safe ตัวนี้จะเป็นหลบ เอ่อเขาเรียกว่าหลบล็อกสไลด์นะครับผม ไปดูคลิปเก่าได้นะครับจะมีการใส่รีวิวให้ดูนะครับ นะฮะนี่นะ ก็อันนี้มารีวิวก่อนส่งนะครับผม ดูมิติดูลายนะฮะ ลองนี่หนึบมากนะครับผม หนึบมากนะครับ งานใหม่ กิ้งๆเลยนะครับ CNC แบบ ออกจากเครื่องเลยนะครับ พลาสติกโพลิเมอร์ จี สิบ นะครับผมแข็งมากครับ ตกน้ำไม่ไหลนะครับ จมครับตกไฟไม่เหลือน่าจะไหม้ <laughs> มันก็ต้องไหม้อยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่เหล็ก โอเคนะครับผม ก็สนใจดูใต้เมมแล้วก็ ไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้นะครับมันจะมีรีวิวการใส่ให้นะครับผม ก็กราบ ขอบคุณครับ